พอเนาะ สีขาวห่วงอยู่ไหน เอาห่วงเหยบมาให้เหมือนเพื่อนเลยค่ะสีขาวเหยบมา นักกีฬาพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหม หนึ่งสองสาม ไปอ่ะ
ไปแล้ว
เออเออเออ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว เร็ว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 
สีขาวสีเขียวออกไกลๆครับสีขาว
ตอนนี้สีเขียวกับสีเหลืองนำนะคะเร็ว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  สีเขียวกับสีเหลืองนำนะคะตอนนี้โอ้ยสีม่วงตามมาติดๆค่ะ โอ้ เอาเร็วเร็วกลับกลับ กลับกลับสีเขียวนำค่ะตอนนี้ เออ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 
ตอนนี้สีเขียวกับสีขาวครับสีเขียวสีขาว
มาค่ะสีเขียวนำค่ะตอนนี้ เออเออ
สีเขียวสีขาว
เร็วเร็วเร็วสีขาวนำมา
สีเขียวสีขาวสีเขียวสีขาวสีเขียวนำสีเขียวนำสีเขียวนำสีขาวตาม
สีขาว สีขาวสีเหลือง สีเขียวที่หนึ่ง
สีเขียวหนึ่งสีขาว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 สี
สีเหลืองที่สอง สีน้ำเงินที่สาม
นั่งลงสีขาว สีขาว สีขาว นั่งลง
โอ เค
เขียวน้ำเงินขาวครับ
เขียวเหลืองน้ำเงินค่ะ
เขียวเหลืองน้ำเงิน เหลืองมาเฉือนตอน
โอเค เออพี่ปลาเอาเฮฮาไปเลยอีกอันหนึ่งไหม ต่อเลยเลยเนาะ สิบคนอีก
เอา